<sighs> ผมระเบื่อตัวเองจริงทุกคนที่แบบ การอยากได้อะไรของเราสักอย่างหนึ่งอ่ะมันเยอะเกินไปจนเอาชนะในเรื่องของการ ห้ามใจเราได้ก็ตามนั้นครับทุกคนตามล่าหาตัวของ เออเขาเรียกอะไรนะไม้กางเขนต่อไปนะฮะผมอยากได้มากเลยนะเว้ยแต่มันไม่มาโหลเหลือเชื่อผมเปิดจะเป็นพันใบแล้วยังไม่มาตอนนี้คือ ตรงนี้เรียกว่าร้อยใบสุดท้ายถ้าไม่มาก็ลาก่อยเพื่อน เราไม่รู้จะพูดอะไรกับนายแล้วว่ะพอกันทีไอ้ไข่แดงนรกเหลือเชื่อมาฮะ เราจะทำการเปิดไข่แดงรอบสุดท้ายเป็นจำนวนหนึ่งร้อยอัน พร้อมกับการสั่งลามันช่างแม่ง เหลือเชื่อว่ะไป คือผมไม่ได้สนใจอะไรเลยด้วยผมสนใจแค่ไม้กางเขนเนี่ยเนี่ย ทำไมไม่มาให้ผมอ่ะ ผมเปิดเยอะมากเลยนะทุกคนเป็นพันแล้วเนี่ย <laughs> ผมเปิดเป็นพันแล้วนะเนี่ยเหลือเชื่อว่ะกูเหลือจะเชื่ออืม เปิดเป็นพันแล้วบ้าเอ้ย กันแตกมาหนึ่ง กันแตกมาหนึ่งคือคนเห็นแล้วเดี๋ยว WAN KUNG มันต้องอัดคลิปแน่ๆเลย เออ มันต้องมาอะไรเฮ้ยเฮลโลรอบเนี้ยไข่แดงแพงนะ <laughs> ไข่แดงเกือบร้อยแปดสิบเคแพงชิบหาย แพงมากนะไข่ไข่แดงแพงมากนะทุกคนนะ แพงมากก็ ผมโดนไปพันสี่อะเออผมโดนไปพันสี่อะไข่แดงเนี่ยเนี่ยไข่แดงนรกเนี่ยผมโดนไปพันสี่ทุกคนอีกแล้ว พอที ไข่แดงเจ้าเจ้ากรรมบ้าบอแจกอืมผมเห็นแล้วผมคิดจ้าเลยเนี่ยโอ้เธอหวานเจี๊ยบเจ็บจึงเจ็บจุงเบยเจ็บจุงเบยอ่ะขุดก็เกลือเปิดไข่ก็เกลือหมุนตู้ก็เกลือ <laughs> ย่อยจากคิวก็เกลือมันมีอะไรที่ต้องทำอีกไหมอยู่เฉยๆป่ะจริงๆผมพูดตรงๆนะ หรือนะตอนเนี้ย ทำได้เต็มที่คืออยู่เฉยๆว่ะเอาจริงบ้าโบคอคอหอยพอก คือมันจะเกลืออะไรขนาดนั้นกูถามจริงเถอะเฮ้ยเกมฮัลโหลอืมทำอะไรก็เกลือเกมเกลือบ้าเอ้ยหวานเจี๊ยบ ทำไมวะทุกคนผมไม่เข้าใจว่ะว่าทำไมผมต้องแบบมา มานั่งทำอะไรแบบนี้บ่อยๆด้วยวะ ฮะบ่นอันนี้บ่นนะอันนี้บ่นนะบ่นบ่นนิดนึง รู้รู้ว่าเค็มก็เต็มใจโอ้โหเหลือเชื่อ <laughs> รู้ว่าเค็มก็เต็มใจอ๋อหวานเจี๊ยบอืม มันยังน้อยไปสินะกับการที่เราจะต้องตามหาไม้กางเขนอันนี้มันน้อยไปสินะพ่อหนุ่ม คุณเหลือเชื่อเดี๋ยวโดดกัดหูแม่งอืม มา คือคลิปที่ผมจะทำก็มีเยอะแยะนะแต่ว่า ทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมต้องมาแบบนี้ด้วยนี่ มาฮะ โอ้โหคือเมื่อวานยังดีที่ได้ของแคสแบบพวก วี เซเว่น นะ <laughs> อันนี้แม่งบัตรดันล้วนๆเลยว่ะเหลือเชื่อว่ะเฮ้ยเหลือเชื่อว่ะอืมบัตรดันโนหนึ่งครับฟู <laughs> ครึ่งทางแล้วยังไม่เห็นของแคสเลยกูยังไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์กูเลยเหลือเชื่อวะเกม เฮ้ยมันจะเกินไปเปล่าวะมันล็อกยูทปะเนี่ยเพื่อนฮัลโหล เฮ้ยผมว่าไม่ไม่ไม่ได้เปล่าวะมันมันต้องใช้โปรละมันต้องใช้สูตรฮาคิราชันวะ อุ้ยเราสร้างตัวละครใหม่นะเพื่อนไป อืมเฮ้ยมันเกินไปแล้วนะจริงผมเกลือเกินไปปะมันเกลือเกินไปปะวะเฮ้ย ทางเกม ผมว่าโอ้โหแล้วไอ้ไข่นะไอ้เข็มนรกเนี่ยผมไม่อยากได้ที่สุดเลยนะจริงบัตรดันผมยังไม่โกรธเท่าไอ้เข็มเนี้ยเลยจริงเอาตรงๆเออเนี่ยพอพูดว่าไม่อยากได้แล้วขยันมาจังเลยเดี๋ยวโบ๊ะหูเขาให้เหลือเชื่อว่ะ <laughs> บ้าบอคอยพอกจัด พอ เลิก กูกับมึงเลิกกันไข่แดงนรกเลิกกันเถอะ เราเธอดีเกินไป <laughs> เลิกกันเถอะเธอดีเกินไปว่าไข่แดง เจ็บนะเจ็บนะทุกคนเจ็บนะอืมเจ็บนะ โอ้เจอเจ็บจี๊ดเดี๋ยวดีลีททิ้งแม่งอืมแต่บัตรดันนะผมพอเข้าใจได้เพราะเราลงทุนเพราะเราลงดันไปมันมันก็โอเคอยู่ไงลงดันไปเนี่ยแป๊บแป๊บก็ได้คืนละจริงเอาตรงๆแป๊บแป๊บก็ได้คืนละสองวันก็ได้คืนละค่าไข่แดงอ่ะ เออมันไม่ได้แบบอะไรมากมาย อืม ว่าจังไดพนุ่มเป็นจังไดโนความฮักเป็นจังไดโนความฮัก เป็นจังไดล่ะโหหกสิบใบไม่มีของแคสออกเลยอ่ะ rate โหดมาก rate โคตรโหด rate โหดแบบโหดจัดๆเนี่ยมีคนเปิดเหมือนกันกับผมนะเว้ยผมว่าเขาน่าจะแบบ จึ้งกับ rate อยู่เหมือนกันอะอารมณ์แบบเฮ้ย rate อะไรของมึงเนี่ยอืมเนี่ยดูดิมีคนเปิดเหมือนกันกับผมนะเว้ย อืม ชื่อไม่ค่อยขึ้นโอ้แล้วบัตรแม่งเยอะชิบหายเลยอืม แล้วบัตรเยอะจัดแล้วบัตรผมเยอะจัด แล้วบัตรมันคุงมันเยอะอ่ะอืม แล้วมันคุงมันมาไงแล้วมันคุงมันไม่มาไงโอ้ยหนอ <laughs> โอ้ยหนอ โอ้ยหนอเลยดิจังหวะนี้โอ้ยหนอเลยดิอืมมันมันสิคาโคดดอกเด๋ออืมมันสิคาโคดดอกเด๋อหลำอืม ว่าจังไดพนุ่มว่าจังไดพนุ่มเหลา โอ้โหอีหอยป้าโท หกสิบใบไม่มาของแคสสักชิ้นโอ้ my god เวอร์จัดอุ๊ยอันนี้คือบอกเลยไข่ไข่เค็มจัดอันนี้คือไม่ใช่ไข่ผมนะอันนี้คือไข่เค็มอืม เวอร์จัดเวอร์จัดเวอร์จัดพี่ชาย เวอร์เวอร์มากโห โอ้โห เจ็ดปิกเวอร์ หลอนเลยตรงนี้หลอนหลอนจัดเลยแล้วแล้วผมไม่ขายไปบวกแล้วผมไม่ขายของด้วยไงผมจะเอามาลงไงอืม แล้วผมใบบวกคือแบบอีหอยดีแค่ดีสุดแค่กันแตกอะตอนนี้จริงดูดีสุดแค่กันแตกอะเออ ดูดีสุดแค่กันแตกครับ อันนี้พูดจากใจนะ ดีสุดแค่กันแตก ที่เหลือแม่งเกลือ เหลือเชื่อจัด อืม ดีสุดแค่กันแตกครับทุกคนจริง บ้า บ้าบอหอยพอกมาก เดี๋ยวโดดกัดหูแม่ง ใส่เพื่อนอะไร โอ้โห เออ มันจะมีคนคนหนึ่งมันจะเกลือได้มากขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย ฮัลโหล ถามจริงเถอะ อ่า พรีเมียม เออ พรีเมียมเนี่ยพอ พอได้อยู่นะ พรีเมียมเนี่ย อย่างน้อยมาขายไง อืม เอามาแบบตั้งร้านวันหนึ่งเนี่ย ยังพอได้อยู่นะ พรีเมียมอะ ยังไม่โกรธ ยังไม่โกรธ ยังโอเคอยู่ แต่ไอเข็มนรกเนี่ยเอาไปไกลๆได้ปะ ผมแม่งหมั่นไส้มันว่ะ โอ้ย อีหอยรอด ผมอยากให้ทุกคนดู reaction ผมมาก ตอนนี้ผมโกรธ ผมโกรธเกมมากเลยนะเว้ยจริง เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อยากได้ ผมไม่ทำไมไม่ไม่เป็นผมวะ อุ้ย ผมอยากได้มากเลยเนี่ย โอ้โห นายแม่งแย่งดวงเราเพื่อน เราบอกเลยจริง ถ้าเราไม่เปิดนายก็ไม่ได้หรอก นี่มาเฉยเลย โอ้ เขาแย่งดวงผมอ่ะ มันไม่ใช่คิวโอแบบ เออ มึงไข่แดง มึงกับกูตัดขาดกันนะตั้งแต่วันนี้เว้ยจริง เอา เอาตรงๆ อืม มึงกับกูตัดขาดกันตั้งแต่วันนี้ไข่แดง กูบอกเลย นายไม่ให้อะไรที่เราได้อยากได้เลยสักครั้งหนึ่งอ่ะ ทำไมนายต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ เราเปิดมาเยอะมากเลยนะเว้ย จะพันใบและอีหอยรอด อืม มันจะเกินไปปะ ฮะ มันจะเกินไปไหมนะ มันจะพันใบเลยนะเว้ย จริง เหลือเชื่อว่ะ อืม เหลือเชื่อว่ะ เฮ้ย มันจะพันใบแล้วนะนาย ไม่ โอ้โห แบบ เมื่อกี้เขาเปิดด้วยไม้กางเขนเนี่ย ผมอยากได้มาก ดูดิ ทุกคนดูมันทำผมดิ เฮ็ดเค แม่งเอาผมสุดเลยจริง แล้วมัน มันเอา WAN KUNG สุดจัดเลยไง แล้วมันเอา WAN KUNG สุดจัดเลยไง โห เวอร์จัด เวอร์จัด บัตรซับ เก้าเค บัตรซับตอนนี้แพงมาก สาม อันนี้สี่ แล้วมันเอา WAN KUNG สุดจัดไง แล้วมันเอา WAN KUNG สุดจัดเลย อืม ห้า อันนี้สิบ สิบ สิบห้า เรามาดูซิว่าเรา เราจะเกลือไหม เราจะเกลือหรือเปล่า เรามาดูซิว่าเราจะเกลือไหม เราจะเกลือไหม อืม แล้วก็อันนี้ประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ จำขายของจนจำได้อะ เออ อันนี้สามร้อย เอ้ย อันนี้สองร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนะ ประมาณ พรีเมียมประมาณสองร้อยยี่สิบ โอ้โห ดูดิไอเข็มนรกเนี่ยผมเกลียดมันมากเลยเข็มนรกเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว โอเค มาดูกันซิว่าเราจะได้อะไรยังไงบ้างนะครับ อืม มาดูซิฟรูคำนวณ calculator calculator ตรงขึ้นแล้วเด้อจังหวะนี้ มา ก็ราวๆก็ ร้อยเจ็ดสิบ เค นะ ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบ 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 เค ก็ สิบเจ็ด เอ็ม อ่ะ สิบเจ็ด เอ็ม มาดูซิว่า จะรุ่งหรือจะร่วงนะ <laughs> มึงกล้าถามอีกแล้วว่าจะรุ่งจะร่วงกูเหลือเชื่อวะวันอืมฮะ พ่อหนุ่มนาย <laughs> นายยังจะต้องถามอยู่เหรออืม สามจุดศูนย์หก บวก ศูนย์จุดห้าสอง บวก หนึ่งจุดสอง บวก สามจุด สามจุดเก้า สาม สามจุดเก้า บวก ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งห้า บวก ศูนย์จุดสามสี่ศูนย์ บวก ศูนย์ จุดแปดหนึ่งศูนย์ บวก ศูนย์จุด สองสอง บวก รู้ว่าเค็มก็เต็มใจ โอ้โห รอบนี้ เออ คือรอบนี้คือยับหมานะ ถ้า ถ้า ถ้าใช้คำพูดกันตรงๆเลยนะ เอาตรงๆจริงๆ <laughs> รอบนี้คือแบบยับหมาครับผมจริงขาดทุนไปเกือบครึ่งหนึ่ง คือพอ <laughs> ไข่แดงนรกพอกันที มึงกับกูตัดขาดกันนะตอนนี้ อีหอยหลอด อืม เรียบร้อยครับผม ได้มูลค่าสุทธิไปเนี่ย อันนี้ไม่โดนหักภาษีนะ สิบเอ็ด เอ็ม ครับผม เน้นนะ สิบเอ็ด เอ็ม หักภาษีไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เปรี้ยวโง่ สิบเอ็ด เอ็ม เนาะเนาะ สิบเอ็ด เอ็ม แบบเนาะเนาะ แบบจุกจุงเบย จุกจุงเบย เหลือเชื่อ ก็ขาดทุนไป หก เอ็ม นะครับทุกคน ขาดทุนไป หก เอ็ม กว่านะฮะ ก็สมมติว่า M ละแปดสิบ อ่า หกคูณ แปดสิบ เท่ากับ สี่ร้อย เอง คลิปนี้ขาดทุนไป สี่ร้อย เหลือเชื่อว่ะ แต่ว่าอย่างที่เรารู้กันครับ บัตรดันมัน บัตรดันมันลงดันได้ แล้วมันสามารถที่จะได้ของ มันจะได้ M คืนอยู่แล้ว อย่างตัวอย่างเช่น เอ่อ บัตรจีนเนี่ย บัตรจีนลงวันหนึ่งก็น่าจะได้คืนแล้วนะครับผม ประมาณนั้นแล้วกันเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน see you next time นะจ๊ะ บ๊ายบาย จุจุ แจ๊ะแจ๊ะ